นี่ แทงเลย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊มเรียบร้อย เจอจุดประทัดไปหนึ่งดอก เอาเซิร์ฟ เอาเซิร์ฟล้างเลยเอา ไปไหนกัน โอ้ยเอาเรื่องอะ ระเบิดไป นี่มานี่มานี่ เฮ้ยไม่โดน อ่ะเรียบร้อยทำอะไรกัน ปิว ชนเลยนี่เอา ไปกับเพื่อนจะได้ไม่เหงา <laughs> นี่ระเบิดเอาไปปั๊มปั๊มนี่ฟันจริง โอ้โหเหมือนเฟอร์เรนติโน่เลยเฮ้ย มา ดี ไหนเจ็กบัฟเข้าไป นี่แทงสวนเอ้ย เอาไป โอ้ยผลแคทโหดเหมือนกันนะเนี่ยเอ้ยบิน เฮ้ยโอ้โหเอฟเฟกต์ยังสวย เดี๋ยว มันโผล่ปะเนี่ยไม่ เดี๋ยวทำไมภาพมันเดินไวอะ เปียงเปียงเปียง หมุนหมุนหมุน โอ้โห เฮ้ยได้เวลาแปลงร่าง เฮ้ยไปนู่นแล้ว ยิง เรียบร้อย อีมานี่มานี่ไปไหนกันหมดไปไหนกันหมด ไอ้เรียบร้อยจัดไปหนึ่ง นี่แทง แปลงร่าง นี่ดมพิษไปซะ ปั่นเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ โคตรโกงโคตรโกง ปั่นเลยดีดี เอาไป นี่เดี๋ยวเราจะเสียบแม่นนี่เสียบแบบแม่นๆเหมือนจับวางเหมือนจับวาง ทำอะไรกัน ต่อยเลยอุ้ย อุ้ย ฉีดไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไรเอาไป เปีย เฮ้ย ปรุม ดักหน้า จิ้ว นี่ลัดช็อต ผลเพชรเหรอเอาไปไหนละ อี เฮ้ย อี คอมโบกลางอากาศเลย เอาหาย นี่ฝาก เฮ้ยไปไหนละเฮ้ยเรียบร้อยโดนกีตาร์โซโล เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวโชว์เอง เฮ้ย ยัง เสียบโอ้ย3-3เฮ้ย เอา เฮ้ย เงียบเงียบเงียบเฮ้ยปืนพีชเว้ยปืนพีช เขาวิวเท่าไหร่กันแล้วไปวิวให้มันตันซะ เฮ้ยเอาเลย เอาไปไหนแล้วไปไหน อุ้ย 28M ไปเวลให้มันตัน เฮ้ยมันจะพาเราลงลาวาแน่เลยเราไม่ไป โอ้โหเด้งไปแล้ว 28M จิ้ว เรียบร้อย